โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบระดับประถมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 ผู้บริหารโรงเรียนจึงได้รับนโยบายและแนวทางเกี่ยวกับโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบ นั้นผู้บริหารจึงจัดอบรมและร่วมพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยให้บรรจุสาระการเรียนรู้เพิ่มเติมวิทยาศาสตร์พลังสิบในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โดยมีท่านศึกษานิเทศก์กัลยายงยศ เป็นผู้ให้คำแนะนำ และท่านรองผู้อำนวยการสิริวรรณ อรุณปี เป็นผู้ให้คำแนะนำเพิ่มเติม โดยผู้เรียนจะได้รับสมรรถนะตามโมเดล STEAM STEAM Science Technology Engineering Art and Mathematics หลังจากนั้นจึงได้นำวิทยากรแกนนำโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบร่วมอบรมในหลักสูตรวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ภาคเรียนที่ 1 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 เมษายน พุทธศักราช 2565 เมื่อได้รับการอบรมตามหลักสูตรเรียบร้อยแล้ว โรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบจึงได้เปิดห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/6 ปีการศึกษา 2565 โดยได้ทำการสมัครและคัดเลือกจำนวนนักเรียน 36 คน จากนั้นจึงได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ในกิจกรรมก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมที่ 1 มหัศจรรย์ของแสง ผู้เรียนได้ศึกษาการเดินทางของแสง และฝึกประดิษฐ์และร่วมกันสร้างกล้องตาเรือ กิจกรรมที่ 2 เรขาคณิตแปลงร่าง ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาคณิตศาสตร์ ซึ่งคณิตศาสตร์เป็นเกี่ยวกับเรื่องรูปเรขาคณิต 2 มิติและ 3 มิติ ผู้เรียนสามารถสร้างผลงานตามกฎและข้อกำหนดที่กำหนดได้ กิจกรรมที่ 3 ออกลายมาเลย ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาคณิตศาสตร์ เรื่องเกี่ยวกับแกนสมมาตร แล้วนำความรู้เกี่ยวกับแกนสมมาตรมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบและออกลายของกระดาษตามลวดลายต่างๆ กิจกรรมที่ 4 ผจญภัยของเจ้าตัวเล็ก เป็นการบูรณาการระหว่างวิชาวิทยาศาสตร์และวิชาเทคโนโลยี ซึ่งผู้เรียนต้องมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับวงจรและวัฏจักรของสัตว์ จากนั้นจึงนำความรู้ด้านโคดดิ้งมาสร้างวัฏจักรของสัตว์ตามความรู้และความเข้าใจ กิจกรรมที่ 5 แอปที่ใช่สไตล์ที่ชอบ นักเรียนใช้ความรู้บูรณาการระหว่างวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี มาศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลแอปพลิเคชันในปัจจุบันที่นักเรียนได้รู้จัก จากนั้นนักเรียนร่วมกันวิเคราะห์และเลือกแอปพลิเคชันที่เหมาะสมที่สามารถให้ความรู้และคุ้มค่ากับเรา กิจกรรมที่ 6 แมลงวันจอมป่วน เป็นกิจกรรมที่บูรณาการทางด้านสตรีมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผู้เรียนออกแบบและประดิษฐ์เกี่ยวกับเครื่องดักของแมลงวัน ซึ่งผู้เรียนต้องช่วยการศึกษาตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงกระบวนการประดิษฐ์และกระบวนการทดลอง การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ก็จะมีกิจกรรมที่นักเรียนที่จะต้องเรียนได้แก่กิจกรรมที่ 1 ทุ่งดอกไม้สร้างรายได้ ผู้เรียนต้องศึกษาสถานการณ์ที่ถูกกำหนดมาเกี่ยวกับทุ่งดอกไม้แห่งหนึ่งที่อยากจะสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน จากนั้นนำความรู้จากกิจกรรมที่ 1 สู่กิจกรรมที่ 2 สารพันพืชดอก ผู้เรียนต้องศึกษาและค้นคว้าเกี่ยวกับพืชดอกที่ตัวเองสนใจและพืชดอกเกี่ยวกับท้องถิ่นที่ตัวเองมีตามท้องถิ่นของตัวเอง จากนั้นช่วยกันออกแบบปฏิทินหรือการปลูกของดอกไม้ จากนั้นเข้าสู่กิจกรรมที่ 3 แอบบอกทุ่งดอกไม้ หรือออกแบบทุ่งดอกไม้ ผู้เรียนนำความรู้และดอกไม้ที่ตัวเองเลือกจากกิจกรรมที่ 2 มาออกแบบทุ่งดอกไม้ของตัวเอง ให้ได้พื้นที่ตามที่ตัวเองกำหนด จากนั้นนำความรู้จากกิจกรรมที่ 3 ที่ได้ออกแบบนำมาสู่การออกแบบทุ่งดอกไม้งาม ให้มีสีสันสวยงามยิ่งขึ้น และให้ใกล้เคียงกับของจริงมากยิ่งขึ้น กิจกรรมที่ 5 รหัสลับในธรรมชาติ ผู้เรียนจะได้รู้จักรหัสลับของธรรมชาติที่มีเหมือนกันทุกแบบทุกประเภท โดยที่ไม่ได้เป็นเหตุที่บังเอิญแต่เป็นหลักของคณิตศาสตร์ จากกิจกรรมที่ได้ออกแบบทุ่งดอกไม้ สร้างรายได้ ทุ่งดอกไม้งาม ผู้เรียนจึงเข้าสู่กิจกรรมที่ 6 สร้างสื่อทุ่งสวย ผู้เรียนช่วยกันออกแบบโดยใช้ความรู้บูรณาการระหว่างวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี โดยใช้โปรแกรม coding ออกแบบสื่อโฆษณาทุ่งดอกไม้ของตัวเอง ให้มีสีสัน สวยงามและน่าสนใจ จากนั้นเข้าสู่กระบวนการกิจกรรมที่ 7 พืชดอกเป็นเงินเป็นทอง ซึ่งเป็นการนำดอกไม้ของทุ่งดอกไม้ตัวเอง มาสร้างคุณค่าและสร้างผลิตภัณฑ์ให้เป็นเงินเป็นทอง ให้นักท่องเที่ยวได้สามารถมีส่วนร่วมและเป็นของฝากและสร้างรายได้ให้กับชุมชน นอกจากนี้ วิทยาศาสตร์พลังสิบยังมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่สร้างขึ้นเป็นกิจกรรมชมรมวิทยาศาสตร์พลังสิบ ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมเสริมนอกจากกิจกรรมในห้องเรียนแล้ว ยังเป็นกิจกรรมด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วย ผลที่ได้รับ ผู้เรียนมีผลการเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีอยู่ในระดับดีขึ้น ผู้เรียนกระทำสิ่งใหม่ๆ สามารถค้นคว้า ทดลองและแสวงหาคำตอบได้อย่างหลากหลายวิธี ผู้เรียนมีความสนใจทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีมากกว่าวิชาอื่น ผู้เรียนมีความอยากรู้อยากเห็น ชอบคิดค้น ชอบซักถาม และกระตือรือร้นที่จะคิดแก้ปัญหาที่ท้าทาย ผู้เรียนมีความขยันหมั่นเพียร อดทน และมุ่งมั่นต่อเป้าหมาย จึงทำให้นักเรียนห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบสามารถนำความรู้และทักษะและสมรรถนะด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สามารถต่อยอดไปสู่การแข่งขันศิลปหัตถกรรม ในปีการศึกษา 2565 ครั้งที่ 70 จนไปถึงระดับชาติที่จังหวัดน่าน ผู้เรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง